C E
เออ อ่านว่า my face ออกเสียงตามครูฟอร์ด my face
My face
แปลว่าอะไรลูก my face เมื่อกี้ที่ครูฟอร์ดสอนไปเมื่อกี้ แปลว่าอะไรครับ
ใบหน้า
เออ
ของฉัน
หน้าของฉัน ถูกต้องไหมครับ มันคือหน้าของฉัน มีตัวอะไรบ้าง
E A R
E A R ออกเสียงตามครูฟอร์ด ear
E
ear
E
ear
E
แปลว่าอะไร ear แปลว่าอะไรลูก ear
หู
หู อ่ะ เขียนตามครูฟอร์ดเลย หอ อู หู อ่ะ เขียนตามลงในหนังสือเลย ทันไหม ทันไหมเติ้ล ทันนะ อ่ะ ถัดมา number five number five มีตัวอะไรบ้างลูก อ่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว N
N O S E
N O S E ออกเสียงตามครูฟอร์ด nose nose
โนด
nose
โนด
แปลว่าอะไร nose แปลว่าอะไรลูก
มูก
แปลว่าอะไรนะครับ
จมูก
Very good จมูก จะจอจาน มอม้า สระอู กอไก่ จมออูกอ จมูก ถูกต้องไหมครับ อ่ะ The next number six look at number six number six มีตัวอะไรบ้าง number six สะกดให้ครูฟอร์ดหน่อย
M O
M O U
U
T
T
H
S
mouth
เมา
mouth
เมา
แปลว่าอะไรลูก mouth
ปาก
ปาก เออ อ่ะ สรุป ที่ครูฟอร์ดสอนเรื่อง my face ที่แปลว่าหน้าของฉัน เติ้ลวันนี้ ครูฟอร์ดสอนไปกี่คำ มีกี่คำ ear ถูกต้อง
หก
ใบหู touch your mouth touch your mouth touch your nose touch your nose very good touch your eye touch your eye very good touch your hair touch your hair very good ตัวอะไรอีก
T
T H
H
อ่านว่า mouth
เมา
แปลว่าอะไรลูก แปลว่าอะไร
ปาก
ปาก อ่ะ เราก็โยงเลย ถูกต้องไหม เราโยงจาก ตรงนี้ใช่ไหมไปที่ปากใช่ไหมอ่าเติ้ลโยงเหมือนครูฟอร์ดเลย โอเคไหม
โอเค
อ่าถัดมานะครับ
ครับ
พอเสร็จแล้วตัวถัดมา มีตัว E ตัว A ตัว R ตัว S อ่ะสะกดหน่อย มีตัวอะไรบ้าง อ่ะ
E R
E A
E A R S
อ่านว่า ear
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 แปลว่าอะไร ear แปลว่าอะไรครับ
จมูก
แปลว่าอะไรนะ
จมูก
ไม่ใช่จมูก ไม่ใช่จมูก ใช้ฟัง ใช้ฟัง
หู
หู ear แปลว่าหู อ่ะ เราก็โยงไป ไปที่หู ทันปะทันไหม
ทันครับ
อ่ะครูฟอร์ดโยงไปที่หูแล้วนะ อ่ะ ear ไปที่หู อ่ะ ถัดมา มีตัวอะไรบ้าง สะกดอีกครั้งหนึ่ง ตัวถัดมา N ขึ้นต้นด้วยตัว N N
N O S E
N O S E อ่านว่า nose แปลว่าอะไร nose
จมูก
อ่ะ จมูก เติ้ลก็โยงไปที่จมูกนะเติ้ลนะ อ่ะ ทันไหม
ทันครับ
อ่ะ ถัดมา ตัวถัดมาสะกดหน่อยเร็ว มีตัวอะไรบ้าง
E Y E S
E
I
Y E S very good eye ตา
R
เออ เก่งมาก อ่านได้ด้วย อ่ะ eye ตา เติ้ลก็โยงไปที่ตา อ่ะ อ่ะ and the last one ตัวสุดท้ายนะครับ เติ้ลอ่ะ เขาให้มาแล้วคือ hair แปลว่าผมอันนี้เป็นตัวอย่างนะ อ่ะเขาสะกด เติ้ลสะกดหน่อย มีตัวอะไรบ้างลูก มีตัวอะไรบ้างครับ H ขึ้นต้นด้วยตัว H
A I R
อ่านว่าอะไร ที่แปลว่าผม hair หรือ head hair หรือ head
แพ
very good hair อ่ะ มี hair แปลว่าผม มี eyes ที่แปลว่าตา มี mouth ที่แปลว่าปาก ใช่ไหมครับ มี ear ที่แปลว่าใบหู มี nose ที่แปลว่าจมูกนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ อ่ะ เติ้ลเสร็จไหมอันนี้โยงเส้นเสร็จเปล่า
เสร็จครับ
เสร็จไหม อ่ะ เสร็จนะ อ่ะ
ครับ
ถัดมา ถัดมา อ่ะ มาดูด้านล่าง เขาบอก label the part of the face คืออันเนี้ยเขาเติ้ลเขาให้เอาคำศัพท์มาเติมเอง เมื่อกี้เขาให้มาเฉยๆใช่ไหม แล้วให้เราโยงเส้นถูกต้องไหม แต่อันเนี้ยเขาโยงเส้นมาให้แล้ว แล้วให้เติ้ลเนี่ยมาเติมคำศัพท์เอง โอเคไหมอ่ะ
โอเค
มาดูจาก number one หมายเลขหนึ่ง ที่โยงเส้นมาจากหมายเลขหนึ่งมันคืออะไรอะเติ้ล
I R
Eye very good อ่ะ สะกดมาแล้วเติมเลย มีตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้าง
E Y
E Y เหมือนกันไหมเออ
E
E Y E แล้วตัวสุดท้ายคือ
S
S ที่ต้องเติม S เพราะว่ามันเป็นพหูพจน์ เติ้ลมีตากี่ข้าง เอ้ย เติ้ลมีตากี่ดวง
สอง
สอง ถ้าเป็นพหูพจน์จะต้องเติม S ถูกต้องไหมอ่ะ เติ้ลเขียนไปเลย หมายเลขหนึ่งคือ eyes นะ อ่ะ ถัดมา number two number two look at the number two number two คืออะไรอ่ะเติ้ล
ผม
ผม ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก hair หรือ head
แฮ
hair อ่ะ สะกดให้ครูฟอร์ดหน่อย มีตัวอะไรบ้างครับ ครูฟอร์ดใบ้ให้ อ่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว H อ่ะ
H H A
S A
I
I
R
H A I R hair แปลว่าผม ถูกต้องไหมครับ หมายเลขหนึ่ง eyes แปลว่าตา หมายเลขสอง hair แปลว่าผม นะ อ่ะ ถัดมาหมายเลขสามนะครับ อ่ะ หมายเลขสามชี้ไปที่อะไรอะลูก
จมูก
จมูก ถูกต้องไหมครับ ชี้ไปที่จมูก อ่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรจมูก
นอด
nose ถูกต้องไหมครับ อ่ะ สะกดให้ครูฟอร์ดหน่อย nose มีตัวอะไรบ้างลูก
E
N
N
อ่ะ ต่อเลยลูก
O
O ครับ
S
S ครับ
อี
E ครับ nose จมูก อ่ะ ถูกต้อง อ่ะ สามข้อผ่านไป ข้อที่สี่เติ้ล ทุกอย่าง ตั้ง ตั้งแต่ผม ดวงตา จมูก ปาก เขารวมเรียกกันว่าอะไร ศีรษะเออ
ศีรษะ
ถูกต้องครับ อ่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า hair หรือเรียกว่า head hair หรือ head อ่ะ
เฮด
head ถูกต้องไหมอ่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว h เหมือนกัน อ่ะ ครูฟอร์ดเขียนให้แต่มีตัว h ตัว e ตัว a แล้วก็ตัว d นะครับ head แปลว่าศีรษะนะครับ อันนี้นะ อ่ะ ต้นทันไหมลูก ทันไหมครับ
ทันครับ
อ่ะ ทันนะ อ่ะ
ครับ
ครูฟอร์ดไปข้อที่ห้า เติ้ลดูข้อที่ห้านะเติ้ลนะ
ครับ
ข้อที่ห้าอะไรเติ้ล
ปาก
ปาก ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก
ปากเรียกว่า
nose หรือว่า mouth
นอต
จริงเหรอ จริงป่ะ
เมา
mouth mouth อ่ะ มีตัวอะไรบ้างสะกดให้ครูฟอร์ดหน่อย ขึ้นต้นด้วย M อ่ะ ขึ้นต้นด้วย M อ่ะ
เอ็ม เอ็ม
ถูกแล้วถูกเออ
โอ
ต่อครับ M O
เอ็มโอ
U ปะ
ยู
U
ที
T อ่ะ ถัดมาลูก
ยู
H H
เอส
M O U T H นะครับ อ่ะ ถัดมา หมายเลขหกคืออะไร หมายเลขหก look at the number six number หก หมายเลขหกคืออะไร
หู
หู ถูกต้องครับ อ่ะ หู ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเติ้ล eye หรือว่า ear
เอีย
ear อ่ะ มีตัวอะไรบ้างลูก
มีตัว อี
E
อี
A
เอ อาร์
E A R แล้วก็ตัว S ปะ เพราะว่าคนเรามีหูสองข้างทั้งดวงตาแล้วก็ใบหูจะต้องเติม
ใช่
S เพราะเป็นเอกพจน์ อ่ะ อันนี้คือ คือ หน้าหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นแบบฝึกหัดนะ อ่ะ เติ้ลทันไหม ทำเสร็จไหม เสร็จไหม
ทำเสร็จแล้วครับ
อ่ะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนนะครับ
เสร็จครับ
ดูคลิปนี้ย้อนหลังนะครับ อันนี้คือก็คือเป็น my face นะ ก็คือเป็นเรื่องของใบหน้า อ่ะ มาดูหมายเลขหนึ่งทวนอีกครั้งหนึ่ง อ่านว่าอะไรหมายเลขหนึ่ง
E
อืม อ่ะ ถูกแล้ว อ่ะ สะกดเลย
E Y E S I ตา
Very good. อ่ะ number two H
S E E
H A
H A I R
Hair.
Hair ผม
Number three.
M O U
N O S
M O S
N N ไม่ใช่ M N
E N
O
O
S
S
E
E
Nose
Nose
แปลว่า
ปาก
จมูก จมูก nose จมูก หมายเลขสามอ่ะ ถัดมา number four number four H
S E
A
A
D
D
head
Head ศีรษะ
แปลว่าอะไรลูก ศีรษะ ถูกต้อง อ่ะ number five number five
M O
U
U T
H
H
mouth
Mouth
ปาก
ปาก
อ่ะ ถัดมา number six
E A R S
ear
Ear หู
หู อ่ะ ถูกต้องครับ ถูกต้อง อ่ะ